สวัสดีครับ วันนี้จะพาไป ล้างงาดำนะครับ พอดีมีลูกค้าที่ ต้องการซื้องาดำแบบหน้าสวนแล้วก็ไปล้างใช้เองนะครับ ซึ่งจะประหยัดกว่า นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการล้างงาดำนะครับ ซึ่งมันจะ ยากกว่างาม้อนนะครับ เพราะว่างาดำเนี่ยมันชอบอมน้ำแล้วก็มัน จะจมไปพร้อมกับทรายนะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับนี้ก็จะเป็นต้นงาม้อนนะครับ ที่ออกข้างบ้านนะครับ ต้นงาม้อน เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องงาม้อนอีกทีเดี๋ยววันนี้เราไปล้างงาดำกันก่อนนะครับ ไปเลยครับผม
เป็นอะไรเขาค่ะดูตามในก็เป็นหมักล่องกว้างห้าเป็นหมักหินห้าหมักแอปเปิ้ลห้า
ข้อควรระวังของงาดำก็คือ
ห้า อายุก็ตัววินโตก็เพีย
มันจะจมลงไปกับทรายนะครับ
อ่าตัววินโตก็เพียเนาะ
มันไม่เหมือนงาม้อนที่มันลอยอยู่นะครับผม
อ่าเพราะว่าเขามีตัววินสื่อช่วย
ก็ เราเวลาเราล้างงาดำเนี่ยเราก็ต้องคนไปด้วยนะครับ ให้มัน
เขาก็จะเอามาเตือนเรื่องปีเรื่องมาเรื่องปีเรื่องน้องในกันเนาะ
ลอยอยู่ด้านบนแล้วก็ใช้กระชอนตักขึ้นมาใส่ใน ภาชนะที่เราจะนำไปตากนะครับ
อ๋อในก็ย้อนประกาศว่ากันเตือนพ่อแม่พี่น้องเขาเขา
อันนี้เป็นสาธิตนะครับเนาะ เป็นการสาธิตนะครับ
อายุคนน้ำในก็หลุดน้ำไม่เอาน้ำในก็
ควรจะล้างในวันที่แดดแรงๆเลยนะครับงาดำมันจะดูดน้ำอมน้ำนะครับ
อ่าก็ ช่วยใส่ปากหนึ่งก้อนกันเนาะ
เพราะว่าถ้าแดดไม่แรงมันชื้นอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นรา
อ๋อน้ำในการล่างไว้เป็นสี่ห้าหกพันบาท
มันเหม็นอับนะครับ
อายุคนนั้นในพวกเขาค่ะก็เป็นตั้งน้ำในก็
นี่ครับก็ นี่ครับสมมติว่าเราเราเทลงไปผมจะเริ่มล้างแล้วนะครับ
มาดูตั้งใดกันเนาะ อันว่าหนึ่งก้อนหนึ่งแค่สองแค่สามแค่ในก็ดีค่ะ อ่าน้ำในเขาก็ดูน้ำหนาหรือใจกินอยู่ภูเขายาม
ถ้างาม้อนเนี่ยมันจะลอยนะครับ
เขาก็โดดกินน้ำกินหมักไม่หมักดอกก็โดดกินน้ำอยู่หลายๆผู้ใต้ก็โดดกินน้ำกันเนาะ
มันจะไม่จมแต่เนี่ยงาดำเนี่ยพออมน้ำแล้วก็มันก็เริ่มจมแล้วนะครับ
อ่าเพราะว่าเขาขาดูตั้งน้ำกัดอันว่าในอ่าผู้สวยเจ้ามันได้ตัดหนึ่งกำพานี่ค่ะ อ่าเพราะว่าเขาสามารถดูตั้งน้ำกัดกันเนาะ
อันนี้ผมสาธิตเฉยๆนะครับผมแค่นี้ก็พอนะครับ
อ่าแต่เรื่องเป็นเรื่องก็ตามดูตั้งน้ำในก็มาดูมาตั้งไหนในกันเนาะ อ่ายกก็หมัก
สำหรับท่านที่จะนำไปทำอาหารนะครับไปคั่วบดไปอะไรประมาณนี้นะครับ
ก็เป็นหมักลองกว้างกันเนาะ อ่ายกก็เขามีตัวดินตัวดินตื้อหาตัวแต่ก็ยังนี้ก็เอามาดูไล่กันเนาะ
ตัวนี้ แต่ถ้าไปบีบน้ำมันเราก็จะมีแบบร่อนให้นะครับร่อนละเอียดให้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม
เขาขาดใจโตในก็จะไปเรื่องที่เรื่องน้องกันเนาะ
อันนี้สำหรับทำอาหารต่างๆนะครับ เนี่ยเราก็ต้องตัก
อ่าในก็ย้อนประกาศเป็นพ่อแม่พี่น้องเขาค่ะ
รีบตักนะครับ คนให้ทั่วให้เหมือนกับว่าทรายมันตกลงไปอยู่ใต้ก้นหมดแล้วนะครับ
เออ
แล้วก็ ค่อยๆใช้กระชอนตักขึ้นมานะครับ
อ๋อยกก็คุยครับอ่าคุยคุยทุกเราอ๋อย้อนพูดไว้กับท่าน
อาจจะเป็นกระชอนหรือว่าตะแกรงที่เมล็ดงามันมันผ่านไม่ได้นะครับใช้อะไรก็ได้นะครับผม
เล่าไปกันเนาะ อ๋อย้อนพูดไว้กับท่านมาคุยทุกครับ
นี่กระชอนนี่มันจะช้าเพราะว่ารูมันรูมันมีเยอะมีน้อยนะครับ ถ้าเป็นอะไรที่รูเยอะๆหน่อยก็จะเร็วหน่อยนะครับ เนี่ยไอ้พวกที่ ตัวงาบางส่วนก็จะจมอยู่ข้างล่างแล้วนะครับอันนี้ เราก็ต้องหมั่นคนขึ้นมาคนเบาๆให้ให้ให้ ให้ให้เฉพาะงาขึ้นมานะครับ แล้วก็ ให้ทรายอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ สำหรับตะแกรงที่จะตักเนี่ยผมแนะนำไปหาตามร้านขายของที่ว่ายี่สิบบาทนะครับ มันจะมี
ลงกำกระถิน
มันจะมีกระชอนตะแกรงต่างๆให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับ กระชอนนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่ามันช้านะครับ
ลงกำในเจ้ากำเนาะ
เพราะรูมันน้อยนะครับ รูมันต้องถี่กว่านี้
ก็เป็นชาวากำยังกอ ก็ทอเขาตัวเขาตามหมักได้ชาวากาก็เป็นชาวา
อ่า ตอนนี้ล้างเสร็จแล้วนะครับ ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดู เอ่อ ทรายก้นถังดูนะครับ ว่า จะเยอะแค่ไหนนะครับผม เนี่ยนะครับ นี่ก็คือ ทรายนะครับ ทรายที่ตกไปอยู่ก้นถังนะครับ ข้อควรระวังเวลาคนก็คืออย่าคนแรงเกินนะครับ เพราะว่าคนเบางาดำก็ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ใช้กระชอน ตาถี่ๆนะครับ ตะแกรง กระชอนนี้ไม่ค่อยแนะนำเพราะรูมันมีน้อยนะครับ ต้องเป็นตะแกรงที่รูเยอะหน่อยจะตักง่ายนะครับ นี่ครับทรายเนี่ยถ้าเราไม่ล้างไม่อะไรเนี่ย เพียบเลยนะครับ ถ้าลูกค้ากินไปก็ ก็จะ เข็ดเลยนะครับผม ตรงนี้ นี่ครับ หรือเป็นไอ้ที่ร่อนแป้งแบบนี้ก็ได้นะครับ ที่ใช้เวลาตักงานะครับ ตัวนี้ก็ตักได้ดีนะครับ เพราะน้ำมันเอ่อรูมันเยอะนะครับ ที่ร่อนแป้งนะครับ ตัวนี้ เห็นแล้วเราก็ต้องไปตากแดดไว้สัก ถ้าแดดแรงๆก็สัก หนึ่งวันนะครับ จะให้ดีก็สองวันนะครับผม เพื่อให้งามันเก็บได้นานไม่มีความชื้นนะครับ
ฮัลโหล อ๋อ ต่อที่มีมาทางเจ้าตาหน้ามามาเนาะ มาหลูตานกาขนมเทียนในเขาที่ใจหน่วยนางหยงครับ มาหลูตานเทียงกาขนมเทียน เอ่อสี่สิบบาทในขณะ
งาดำต้องเกลี่ยให้บางๆเลยนะครับ มันมันดูดน้ำไม่เหมือนงามอนนะครับ งาดำ มันดูดน้ำดีมากนะครับ ต้องเกลี่ยให้บางๆเลย ตากแดดจัดๆนะครับ อันนี้เป็นสาธิตนะครับ ผมก็ใช้ อุปกรณ์ใกล้ตัวนะครับ ตะแกรงตากก็นี่นะครับ ตะแกรงแบบนี้เลยนะครับผม แต่ปกติถ้าทำเยอะเนี่ยต้องทำในโรงตากนะครับ อันนี้สาธิตให้ ลูกค้าที่ใช้งาดำ แบบหน้าสวนไปแล้วก็จะนำไปล้างเองนะครับ